เดี๋ยวนี้นะคะมีคุณแม่มือใหม่จำนวนมากที่เพิ่งคลอดลูกออกมาเนี่ยแล้วมีอาการที่เป็นภาวะซึมเศร้าหลังคลอดเหล่านี้เนี่ยก็จะเกิดจากอาการที่อาจจะมีฮอร์โมนที่มีการเปลี่ยนแปลงในระหว่างตั้งครรภ์หรือไม่ก็จะเป็นภาวะที่เมื่อคลอดลูกออกมาแล้วเนี่ยคุณแม่มีการเปลี่ยนแปลงทางชีวิตหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเวลาการพักผ่อนเวลาการกินการนอนแล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันของคุณแม่นี่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้คุณแม่เกิดความเครียดสะสมนะคะหรือไม่ก็จะเป็นลักษณะที่ว่าคุณแม่อาจจะต้อง ย้ายงานเปลี่ยนที่อยู่อาศัยหรือแม้กระทั่งคุณแม่บางคนต้องย้ายประเทศอย่างเงี้ยนะคะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเหล่านี้รอบตัวคุณแม่เนี่ยทุกอย่างเนี่ย จะทำให้คุณแม่เนี่ยเกิดภาวะที่ เครียดนะคะบางคนเกิดบางทีเขาเรียกว่าภาวะซึมเศร้าหลังคลอดก็คือเกิดความรู้สึกที่ว่า ไม่มีความสุขคุณแม่บางคนเนี่ยเกิดนานๆเข้าจะเป็นลักษณะของความกลัวนะคะบางคนที่ไม่ได้เลี้ยงลูกเองก็อาจจะกลับไปทำงานแล้วก็จะมีความกลัวในลักษณะว่าอาจจะกลัวเป็น โฟเบียบางชนิดนะคะอาจจะกลัวโรคบางประเภทคิดมากนะคะแล้วก็ยิ่งหาข้อมูลแล้วก็เกิดความกลัวหรือคุณแม่บางคนที่ต้องลาออกจากงานแล้วก็มาเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านคุณแม่มือใหม่เหล่านี้ก็ต้องปรับตัวถ้าเกิดภาวะซึมเศร้าหลังคลอดเนี่ยบางคนถ้าเป็นมากๆก็อาจจะ ไปเขาเรียกว่ามีความเครียดแล้วก็ส่งผลถึงอารมณ์แล้วก็จิตใจของลูกได้นะคะแต่กระนั้นก็ยังมีคุณแม่หลายท่านที่ ไม่ได้เป็นคุณแม่มือใหม่แล้วมีภาวะซึมเศร้าแต่อาจจะเป็นคุณแม่ที่ดูแลลูกมาแล้วพักหนึ่งเลยนานๆเนี่ยแล้วอาจจะเกิดความเขาเรียกว่าซึมเศร้าที่ในระยะเวลาที่นานอาจจะเป็นความรู้สึกที่ว่าเป็นความเครียดสะสมนานๆนะคะคุณแม่เหล่านี้ก็มักจะมีอาการลักษณะที่ว่าอาจจะมีนอนไม่หลับนะคะเพราะว่า มีความเครียดแบบนี้แล้วก็มีอารมณ์ที่แปรปรวนหรือมีความกังวล นะคะคุณแม่เหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นนานๆเข้ามันก็อาจจะมีผล ส่งผลกระทบถึงตัวคุณแม่เองนะคะทั้งหมดนี้เนี่ย คุณแม่บางคนอาจจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือไม่ก็นักบำบัดนะคะแต่ทั้งหมดเนี่ยถ้าคุณยังไม่อยากที่จะไปถึงจุดนั้นหรือว่าคุณอาจจะยังไม่ได้เป็นมากขนาดนั้นเนี่ย เราสามารถที่จะดูแลตัวเองได้วันนี้เรามีแนวคิดนะคะ ในการที่จะคิดเพื่อที่จะ ป้องกันไม่ให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันขยายตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็กลายเป็นปัญหาที่เรื้อรังขึ้นไปนะคะก็คือเราต้องใช้วิธีการ self motivate ก็คือเราจะต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะวิธีข้อคิดแนวคิดต่างๆเหล่านี้เนี่ยลักแบ่งมาเป็น3ข้อนะคะอันแรกเนี่ยคือคุณจะต้องโฟกัส แล้วก็เขาเรียกว่ามุ่งจุดมุ่งหมายถึงสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขแล้วก็โฟกัสถึงสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้น คุณแม่หลายท่านชอบที่จะพูดแล้วก็บ่นให้คนรอบข้างฟังถึงสิ่งที่เขาไม่มีความสุขในชีวิตประจำวันหรือสิ่งที่เขาไม่ happy ไม่ว่าจะเป็นกับการงานครอบครัวหรือว่าลูกหรือว่าวิถีชีวิตของเขานะคะคุณแม่ที่บางคนต้องย้ายประเทศไปต่างประเทศก็อาจจะบอกว่าเขาอาจจะบ่นถึงเรื่องที่เขาไม่ชอบเกี่ยวกับประเทศนั้นๆหรือว่าเขาไม่ happy อะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้สิ่งที่คุณควรจะต้องทำก็คือคุณจะต้องเลิก พูดถึงสิ่งที่คุณไม่ต้องการ ให้หันมาโฟกัสเฉพาะสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้น และสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข เทคนิคแรกที่รักใช้ประจำก็คือเขาเรียกว่า gratitude นะคะ ก็คือคุณอาจจะต้องมีสมุดหนึ่งเล่ม ในทุกๆเช้าเนี่ยหลังตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยค่ะ ก็จะต้องจดให้คุณจดถึงสิ่งที่คุณมีความสุข สิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณต้องการที่จะขอบคุณ ตื่นขึ้นมาอาจจะเป็นง่ายๆ แค่ว่าวันนี้ได้ยินเสียงนกร้อง แล้วคุณแฮปปี้คุณมีความสุขวันนี้ลูกเป็นเด็กดี ลูกน่ารักเขียนลงไปอย่างเงี้ยนะคะ เวลาคุณเขียนอย่างนี้ทุกวันเนี่ย เขาเรียกว่าพลังงานของคุณเนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนไปเป็นพลังงานที่เป็นในลักษณะบวกมากขึ้นนะคะ แล้วก่อนนอนเนี่ย คุณก็อาจจะมีลักเรียกว่า gratitude rock ก็คือให้คุณเก็บหินที่คุณชอบนะคะ มาสักก้อนหนึ่งที่คุณเห็นว่าสวยนะคะ ตามธรรมชาติเท่านั้น แล้วจากนั้นก่อนนอนเนี่ยให้คุณกำหินนี้ไว้ในมือนะคะ แล้วก่อนนอนให้คุณหลับตา แล้วให้คุณคิดทั้งวันว่าวันนี้เนี่ยสิ่งไหนคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในวันนี้ของคุณนะคะ คุณทำแบบนี้ไปซ้ำๆ คุณทำให้มันเป็นนิสัยให้มันเคยชิน แล้วนานๆเข้าเนี่ยพลังงานของคุณก็จะเริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ดี มันจะเป็นพลังงานที่สูงขึ้น เป็นพลังงานบวกที่เบาสบาย แน่ๆสิ่งที่ได้รับก็คือว่าคุณจะรู้สึกมีความสุขกับตัวเองมากขึ้น แล้วก็คุณจะเริ่มมองเห็นสิ่งดีๆที่อยู่รอบตัวของคุณที่แต่ก่อนเนี่ยคุณอาจจะไม่ค่อยได้มองหรือว่าเพราะว่าคุณมัวแต่พูดถึงสิ่งที่คุณไม่ชอบ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณเนี่ยมันยังคงมีสิ่งดีที่ให้คุณนึกถึงเสมอนะคะ ข้อ2คือ ให้คุณเลิกที่จะพูดเรื่องที่มันเป็นเชิงลบหรือเป็น negative นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนรอบตัวสถานการณ์ ไม่ว่าคุณจะบ่นเรื่องอะไรก็ตามในชีวิตคุณเนี่ยอยากให้คุณเลิก ที่จะพูดในแง่ลบเลยนะคะ แล้วก็ให้คุณเลิกเสพสื่อที่เป็นแง่ลบ พวกโซเชียลมีเดียนะคะ จะเป็นอินเทอร์เน็ตหรือ Instagram เนี่ย เพราะว่าคุณจะสังเกตว่าถ้าคุณอย่างมีคุณแม่บางท่านที่เคยโทรมาคุยกับลักก็คือคุณแม่อาจจะดู Facebook อะนะคะ แล้วก็คุณแม่เกิดความกลัวว่าตัวเองจะเป็น โรคบางชนิด แล้วทีนี้สิ่งที่คุณกลัวเนี่ย คุณยิ่งจะดึงดูดมันเข้ามา คุณจะสังเกตได้ว่าเรื่องไหนที่คุณกังวล แล้วก็คิดถึงมันบ่อยๆ คิดถึงมันบ่อยๆ เนี่ย คุณเหมือนจะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามา คุณอาจจะเจอบทความหรือเรื่องที่ตอกย้ำเกี่ยวกับเรื่องที่คุณกลัว ยิ่งแล้วยิ่งคุณดู ยิ่งคุณเสพสิ่งเหล่านี้เนี่ย ยิ่งคุณพูดถึงกับเพื่อน หรือคุณพูดกับตัวเอง คุณพูดกับคนรอบข้างเนี่ย มันก็จะยิ่งทำให้ความกลัวของคุณเนี่ยมีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ จนคุณรู้สึกว่ามันจะกลายเป็นความจริง อันนี้ให้ลองสังเกตตัวเองดูนะคะ ไม่ว่าจะกับเรื่องอะไรก็ตาม ให้คุณเลิกคิดในแง่ลบเลย แล้วก็ จริงๆแล้วในความเป็นจริงของเราเนี่ยชีวิตของเราเนี่ยเราต้องเจออยู่แล้ว อันนี้ลักไม่ได้หมายถึงว่าเราจะอยู่ในชีวิตแบบเราจะต้องเจอแต่คนที่คิดบวก หรือเจอแต่สิ่งที่มีความสุขเท่านั้นมันไม่ใช่นะคะ จริงๆแล้วในชีวิตประจำวันยังไงคุณก็ต้องเจอเรื่องที่คุณไม่พอใจ แล้วก็เรื่องที่คุณไม่สบายใจ คุณต้องเจอปัญหา แต่ว่าที่พูดอย่างนี้เนี่ยอยากให้คุณโฟกัสตรงที่ว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณเจออารมณ์ที่คุณไม่พอใจ หรือเจอคนที่คุณต้องคุยด้วยแล้วคุณรู้สึกไม่แฮปปี้ไม่มีความสุขคนที่ทำให้คุณกังวลหรือว่าโกรธเนี่ยให้คุณรู้ตัวให้ทันให้เร็วนะคะ คุณจะต้องตัดสิ่งเหล่านี้ออกให้เร็ว ถ้าคุณจะมีอารมณ์โกรธหรือไม่พอใจอะไรเนี่ย ให้คุณตัดมันให้เร็วภายใน 3 นาที 5 นาที อย่าเก็บอารมณ์นั้นเนี่ยมาคิดให้นานกว่านั้น เพราะว่าถ้าคุณทำอย่างนั้นนานๆมันจะกลายเป็นนิสัยใหม่ แล้วมันก็จะยิ่งดึงดูดอารมณ์เหล่านั้นเนี่ย หรือสิ่งสถานการณ์เหล่านั้นเข้ามาในชีวิตของคุณมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือ be a daydreamer นะคะ ก็คือหมายถึงว่าให้คุณเป็นนักฝัน ให้คุณเป็นนักคิด นะคะ ความหมายของมันก็คือว่าให้คุณมุ่ง เริ่มที่จะสร้าง ความเขาเรียกว่าให้เริ่มที่จะสร้างชีวิตตัวเองจากสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ มันมีคำกล่าวของนักเขียนบางคนที่ลักได้อ่านในหนังสือนะคะ เขาบอกว่า ignore your reality เขาบอกนะคะ แล้วก็ให้ create your new reality ความหมายก็คือว่าให้คุณเพิกเฉยต่อสถานการณ์ปัจจุบันของคุณที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ ความเป็นจริงในชีวิตของคุณณจุดเวลานี้เนี่ย มันดับไปทุกๆวินาที ความหมายก็คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณตอนนี้เนี่ย มันเป็นผลผลิตจากสิ่งที่คุณเชื่อแล้วก็ที่คุณคิดมาเมื่อวานหรือว่าในอดีต ทีนี้เนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้อง ignore มันก็คือคุณต้องไม่ให้ความสนใจกับมัน ถ้าทุกอย่างที่คุณเจอสถานการณ์ตอนนี้ในชีวิตจริงของคุณเป็นสิ่งที่คุณยังไม่ต้องการหรือคุณไม่แฮปปี้กับมันเนี่ย ให้คุณเพิกเฉยของมัน ให้คุณเพิกเฉยแล้วก็หันไป โฟกัสกับสิ่งที่คุณต้องการจะให้เกิดขึ้นนะคะ โดยการคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้น วันหนึ่งอาจจะ 10 ถึง 15 นาทีให้คุณหาเวลากับตัวเองนะคะ อาจจะเป็น ก่อนนอนโดยมากเนี่ยลักจะทำก็คือก่อนนอนให้คุณคิดถึงสถานการณ์หรือชีวิตของคุณ คุณ plan ชีวิตของคุณว่าอย่างไร คุณต้องการให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงในรูปแบบไหน คุณแม่บางท่านอาจจะต้องการให้การงานเปลี่ยนแปลงในรูปแบบไหน หรือคุณแม่บางท่านอาจจะเห็นตัวเองที่มีอารมณ์เปลี่ยนแปลงในรูปแบบไหน คุณแม่บางท่านเป็นโรคนอนไม่หลับมาหลายๆปี บางท่านเป็น10ปีอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเริ่มจินตนาการถึงตัวเองที่มีสุขภาพร่างกาย แล้วก็สุขภาพจิตที่แข็งแรงที่เป็นบวก อย่างเงี้ยค่ะ คุณเริ่มคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าคุณแม่บางท่านมีปัญหาเรื่องอยากจะย้ายที่อยู่อาศัยเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆในชีวิตคุณ คุณก็สามารถที่จะคิดแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ ให้เขียนนะคะ ให้เขียนลงไปในสมุด เพราะการเขียน จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการพุ่งความสนใจถึงสิ่งที่คุณต้องการ สมองของคุณจิตใต้สำนึกของคุณจะตอบรับ จากสิ่งที่คุณต้องการมาก แล้วคุณจะต้องให้ความสนใจกับมัน การเขียนเป็นวิธีหนึ่งที่ดีที่สุดนะคะ เพราะคุณเขียนมันลงไปเนี่ย มันผ่านการคิด แล้วก็มันผ่านมือของคุณ เมื่อคุณได้เขียนลงไปเนี่ยในกระดาษเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันชัดเจนมากขึ้น แล้วให้คุณคิดอย่างนี้ค่ะ ให้คุณมองสิ่งที่คุณเขียน ก่อนนอนหรือไม่ก็ตื่นนอน คิดมันทุกวันนะคะ พลังของความคิดเหล่านี้เนี่ยมันจะส่งผลให้คนที่มีความคิดแบบเดียวกันกับคุณ จับสัญญาณความคิดแบบเดียวกันได้ เพราะความคิดคือพลังงานที่เคลื่อนที่ได้นะคะ เคลื่อนที่ได้ไกลด้วย คุณจะต้องลองดูวิธีนี้ก็คือมันเมื่อคุณคิดมานานแบบนี้เนี่ย คุณจะเริ่มเชื่อในสิ่งที่คุณคิดว่ามันเป็นไปได้ นะคะ แล้วคุณก็จะเริ่มดึงดูดคนบางคนเข้ามาในชีวิต คุณจะเริ่มได้อ่านหนังสือ หรือบทความคุณจะได้ยินอะไรบางอย่างที่มัน support หรือสนับสนุนสิ่งที่คุณคิด แล้วคุณจะเริ่มเชื่อว่ามันเป็นไปได้ คิดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ แล้วเริ่มลงมือทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับจุดมุ่งหมายที่คุณได้คิดและตั้งเป้าเอาไว้ อาจจะเป็นเรื่องเล็กนิดเดียวก็ได้ทำจากสิ่งที่คุณมี ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน หรือคุณมีอะไรอยู่ในมือ คุณจะพร้อมหรือไม่พร้อม คุณเริ่มลงมือทำบางอย่างที่มันอยู่ในจุดมุ่งหมายที่คุณได้เขียนเอาไว้ แล้วลองดูนะคะ อาจจะภายใน1เดือนหรือ2เดือน บางคนก็อาจจะไม่ถึง คุณก็จะเริ่มเห็นว่าชีวิตคุณเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง แล้วมันก็จะมีหนทางมากขึ้นมากขึ้นนะคะ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยกล่าวไว้ว่าความจริงเกิดขึ้นทั้งหมด2ครั้งค่ะ ครั้งแรกเกิดขึ้นผ่านความคิดและจินตนาการในหัวของเราค่ะ ครั้งที่2ความจริงเกิดขึ้นทางโลกกายภาพเป็นวัตถุที่จับต้องได้ค่ะ นั่นหมายความว่าทุกๆอย่างที่คุณเห็นที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ภาพของความประสบความสำเร็จทุกๆสิ่งที่คุณเห็นว่าคุณมี หรือใครก็ตามที่มีเนี่ยเกิดขึ้นจากความคิดและจินตนาการเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ อยากให้ทุกคนที่ได้ฟังคลิปนี้มีกำลังใจนะคะ แล้วก็นำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ให้คิดแล้วก็จินตนาการถึงสิ่งที่คุณต้องการนะคะ เพื่อ คุณจะได้สร้างความสุขให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็สร้างชีวิตในแบบที่คุณต้องการค่ะ